สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านนะครับผม วันนี้ช่างอ๋อจะมีเทคนิคการทาสีมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า เราจะพบเจอปัญหากันบ่อยๆนะครับ เวลาเราทาสีเขาเรียกเป็นสีน้ำมันนะคลิปนี้จะเป็นสีน้ำมัน เราจะเคยเห็นนะครับเวลาเราทาสีทับ รอบที่2รอบที่3เนี่ยครับ เราน่าจะเคยเห็นเวลามันจะมี สีมันย่นๆแล้วก็มันพองๆย่นๆอย่างเงี้ยครับในคลิปนี้ช่างอ๋อจะบอกสาเหตุนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรและวิธีแก้ไขแก้ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับเพื่อว่าเป็นการแจ้งเตือน เวลาช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้อะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ นะครับสำหรับ เทคนิคนะครับ ที่ จะไม่ให้สีมันย่นนะครับเวลาเราทาเนี่ยกันสนิมไว้ก่อน1รอบ แล้วก็ต้องรอให้สีกันสนิมเนี่ยแห้งสนิท วิธีที่เราจะเร่งให้มันแห้งเราก็คือว่าเราต้องใส่ทินเนอร์เยอะๆแล้วเวลาเราทาสีจริงเนี่ยรอบแรกเนี่ย เราต้องทาบางๆผสมทินเนอร์ด้วยก็ได้นะครับน้ำมันสนก็ได้แต่อาจจะใส่ให้เจือจางหน่อยเพื่อว่าให้มันแห้งเร็ว พอมันแห้งแล้วเนี่ย เราค่อยทาทับอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เวลาเราทาทับอีกรอบนึงเนี่ยเราใส่ น้ำมันสนละทีเนี้ยไม่เอาทินเนอร์แล้วนะรอบสองนี้ต้องใส่น้ำมันสน แต่เราไม่ต้องใส่เยอะละ ถ้าเราใส่เยอะเนี่ยเดี๋ยวมันย่น สาเหตุที่มันพวกสีเนี่ยมันย่นเนี่ยครับเนื่องจากบางครั้งเนี่ยเราทารอบแรกไปเนี่ย เราใส่น้ำมันสนน้อย มันจะแห้งช้ามันยังไม่แห้งสนิทปุ๊บเนี่ย เราก็ไปทาทับมันอีกรอบหนึ่งซึ่งอีตอนที่เราทาทับอีกรอบนึงเนี่ย เราดันไปใส่น้ำมันสนหรือว่าทินเนอร์เนี่ยเยอะกว่า พอรอบสองเนี่ยเราใส่ทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนเยอะกว่าเนี่ย มันก็เหมือนกับไปเจือจางไปทำละลายนะครับไปทำให้สีรอบแรกที่เราทาไว้เนี่ย มันละลาย มันก็เลยเกิดการพองตัวแล้วก็เป็นย่นๆรอยย่นๆนะครับ นี่คือสาเหตุ นี่ครับทาสีรอบแรกไปแล้วครับก็จะบางเนี่ยทาบางๆเดี๋ยวเราจะทารอบสอง สำหรับแปรงเนี่ย แนะนำไปแล้วนะครับแปรงที่ทาสีให้เนียนที่สุดเนี่ยก็คือแปรง เป็นตาเขาเรียกอะไรปั๊มกิ้นนะครับฟักทองเนี่ย ขนเขาจะเนียน อันนี้ทั้งของจะทารอบสอง นี่นะครับรอบสอง เห็นครับ ก็คือสรุปเลยนะครับว่าสาเหตุที่สีมันย่นเนี่ย ที่เพื่อนๆเจอกันบ่อยๆเนี่ยครับ ก็คือเราทารอบแรกเนี่ย มีความหนาของสีเยอะ แล้วเวลาเราทาไปหนาแล้วเนี่ย สีเนี่ยมันยังไม่แห้งเนี่ยนะครับยังไม่แห้งสนิท แล้วเราไปทาทับ โดยที่การทาทับของเราเนี่ย ไปใส่ทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนเนี่ยเยอะกว่ารอบแรก พอเยอะกว่ารอบแรกไปปุ๊บเนี่ย มันก็ไปทำการละลายนะครับไปเจือจางสี มันก็เลยทำให้สีเนี่ย เกิดการย่น ก็คือ เราจะต้องทารอบแรกเนี่ย ใส่ทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนเนี่ยเยอะๆนะครับต้องเยอะกว่ารอบที่2แล้วก็รอบที่3ยิ่งถ้าทา3รอบ ยิ่งถ้าทา3รอบนะครับรอบที่3ก็ต้องใส่ให้น้อยกว่าอีก นะครับ แต่ถ้าไม่น้อยกว่าถ้าเราไม่ใส่น้อยกว่าเนี่ยเราก็ต้องแบบปล่อยให้แห้งแบบสนิทเลยอ่ะให้แห้งแบบสนิทเลยเราถึงจะทาได้ บางทีแห้งสนิทแล้วเนี่ยรอบ3เนี่ย ถ้าสีมันหนาๆเนี่ยเราใส่ทินเนอร์ไม่ได้ด้วยซ้ำไป นะครับถ้าใส่ทินเนอร์มันก็จะไป ย่นเหมือนกันนะครับมันจะไปเจือจาง พวกนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สีพวกสีดำด้านสีเข้มๆอะไรพวกนี้นะครับต้องทำใจนะครับเพื่อนๆอย่าหวังว่าจะทารอบเดียวมิดนะครับ นอกจากว่าสีดำด้านแล้วก็โอเคพอไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอ่อนๆสีครีมสีขาวอะไรพวกนี้ ยากนะครับที่เราจะทามิด เพราะฉะนั้นต้องมีเผลอๆมีถึง3รอบนะครับ รอบที่3นี่คืองานเก็บ รายละเอียดนะครับตรงไหนที่ว่ามัน ยังด่างอยู่ยังไม่ขึ้นนะครับ ช่างอ๋อก็ลงคลิปบอกเพื่อนๆนะครับเผื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยเพราะว่า พวกนี้มันเกิดจากประสบการณ์นะครับที่ช่างอ๋อเคยทำมาแล้ว แล้วมันก็ย่นมาแล้วนะครับเคยพลาดมาแล้ว ก็เลยหาเหตุผลนะครับ ว่าทำไมมันถึงย่นนะครับก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะครับ ทุกวันนี้รู้แล้ว ไม่ย่นแล้วนะครับ รอบแรกเราก็จะทาบางๆก่อนใส่น้ำมันสนหรือว่าทินเนอร์เยอะๆหน่อยให้มันคือเร่งให้มันแห้งเร็วๆครับเพื่อที่เราจะได้ทาทับรอบต่อไป ก็คลิปมาฝากเพื่อนๆเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ รับชมวิดีโอนี้จนจบ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะครับก็รบกวนฝาก ช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้อะไรใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะ เอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ